เปลือกกล้วยเราจะทำเป็นอาหารสัตว์นะคะ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาทำเป็นน้ำหมักนะคะ นี่คือการทำน้ำหมักของเรานะคะ โดยการเทเปลือกกล้วยลงในถังนะคะ Korek sikit. Ha. Dah dah. แล้วก็เราก็เอาน้ำหมักชีวภาพเทลงในน้ำนะคะ คนในนี้หน่อยค่ะ Kak Ya. โอเคค่ะ แล้วก็เทลงในเปลือกกล้วยของเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ คนเสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ น้ำหมักของเรานะคะ เราก็จะนำไปใช้ในแปลงเกษตรนะคะ คือน้ำหมักของเราจะเริ่มเปิดมาใช้ก็คือ 7 ถึง 15 วันนะคะ